โรงเรียนวัดตาลเสี้ยนสีมาราษฎร์ ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดตาลเสี้ยนสีมาราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งสิ้น 100 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ภายใต้การนำของนางสาวหยาดนภาสลาม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตาลเสี้ยนสีมาราษฎร์ ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ตามแนวทาง 5 มาตรการ จนมาเกิดผลบรรลุตามมาตรการดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาได้ดำเนินการโครงการห้องเรียนสีขาว โดยได้แบ่งการดำเนินงานเป็น 4 ฝ่าย นักเรียนมีบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในการดำเนินกิจกรรมของห้องเรียนสีขาวอย่างชัดเจน นักเรียนแกนนำสามารถชักชวนและแนะนำเพื่อน เพื่อป้องกันให้หลีกเลี่ยงจากการใช้ยาเสพติด พฤติกรรมเสี่ยง และอบายมุขได้ สถานศึกษาจัดทำประกาศ และมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ติดตาม ตรวจสอบและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ปลอดภัย มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท 2. มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายบำบัดรักษานักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยง โดยการส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำโรงเรียนในการพูดคุยให้คำปรึกษา และใช้วิธีให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำโรงเรียนในการพูดคุยให้นักเรียนเกิดแรงผลักดันที่จะเลิกยาเสพติด รวมทั้งการส่งนักเรียนเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ รับปรึกษาปัญหายาเสพติดและอบายมุข ทั้งนี้ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้และแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง มีพฤติกรรมที่ไม่เสี่ยงในเรื่องยาเสพติด ความปลอดภัยในการใช้ถนน ด้านเพศศึกษา ได้แก่ การจัดทำป้ายนิเทศในชั้นเรียน และป้ายนิเทศนอกชั้นเรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ชมรมดุริยางค์ ชมรมกีฬา เป็นต้น 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ในการทำเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการบันทึกการรับเรื่องปัญหาต่างๆและรายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาต่อผู้บังคับบัญชาอยู่เสมอ ทั้งยังมีการดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์เพื่อเป็นการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดอีกด้วย 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้บรรจุโครงการสถานศึกษาสีขาวไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน มีระบบข้อมูลการดำเนินงาน4ด้านได้แก่ ระบบด้านการป้องกัน ระบบด้านการเฝ้าระวัง ระบบด้านการดูแลช่วยเหลือ และระบบด้านการบริหารจัดการ ดำเนินการ2ไม่ คือ ไม่ปกปิดข้อมูลกลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้ายาเสพติด ไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออกจากสถานศึกษา ให้นำไปบำบัดรักษา เมื่อหายแล้ว ให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย อันประกอบด้วย สถานีตำรวจภูธรพระพุทธบาท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองแก เครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผู้นำชุมชนตำบลหนองแก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพระพุทธบาท และโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU เช่น กิจกรรมครูแด กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับเทศบาล โดยมีท่านดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธี กิจกรรมคัดกรองสุขภาพจิตกับศูนย์สุขภาพชุมชน กิจกรรมกีฬากลุ่มกับเครือข่ายสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองนักเรียนร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครอง จากผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนวัดตาลเส้นสีมาราษฎร์ได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องดังนี้ โรงเรียนวัดตาลเสี้ยนสีมาราษฎร์มีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนเก่ง คนดี ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นกำลังคนรุ่นใหม่ในการพัฒนาประเทศชาติ ให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศต่อไป